สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายจ้างออกโรงโต้หลังทัวร์ลงสนั่นปมส่วนแบ่งเงินรางวัลที่ 1 วันที่ 6 มีนาคมกลายเป็นเรื่องราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์หลังจากมีการแชร์เรื่องราวของแรงงานชาวเมียนมาที่ถูกรางวัลที่ 1 เป็นเงินจำนวน 6 ล้านบาทไทยแต่ถูกนายจ้างขอส่วนแบ่ง 2.5 ล้านบาทส่วนแรงงานเมียนมาได้เงินคืน 3.5 ล้านบาทแรงงานเมียนมาสุดช้ำถูกรางวัลที่ 1 แต่โดนนายจ้างฉกไปขึ้นเงินซึ่งล่าสุดนายจ้างพร้อมทนายความออกมาชี้แจงว่าแรงงานเมียนมาฝากซื้อลอตเตอรี่จริงและมีเลขถูกรางวัลจริงโดยแรงงานเมียนมาได้ฝากตนซื้อจึงให้น้องสาวไปซื้อแล้วถ่ายรูปส่งกลับมาไม่ได้มีการตกลงว่าเอาหรือไม่เอาและก็ยังไม่ได้จ่ายเงินแต่พอกลับมาจากทำธุระแรงงานเมียนมาก็นำเงินมาจ่ายให้300 บาทจึงโอนต่อให้น้องสาวแต่น้องสาวยังไม่โอนให้คนขายลอตเตอรี่จึงยังเป็นของคนขายหลังถูกรางวัลคนขายก็นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินแรงงานชาวเมียนมาก็มาทวงถามส่วนน้องสาวก็ยอมรับว่าไม่ได้โอนค่าลอตเตอรี่ให้กับคนขายแต่น้องสาวรู้จักกับคนขายจึงไปช่วยพูดให้พร้อมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นคนขายจึงแบ่งเงินให้ 3.5 ล้านบาทตามที่ตกลงกันไว้กับแรงงานชาวเมียนมาและให้มารับเงินที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมาทั้งนี้นายจ้างได้วอนขอสังคมเข้าใจเพราะปัจจุบันใช้ชีวิตลำบากมากโดนทัวร์ลงหนักทั้งๆที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินก้อนนี้ไม่ได้เป็นคนไปขึ้นเงินตามที่เป็นข่าวและไม่ได้แตะเงินเลยแม้แต่บาทเดียวส่วนความเคลื่อนไหวของแรงงานเมียนมาโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอของลูกจ้างหญิงชาวเมียนมาที่กำลังนำเงินที่ได้จากรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยไปแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้พิการรวมถึงญาติพี่น้องเพื่อเป็นการแบ่งปันความสุขขณะที่โลกออนไลน์โพสต์แสดงความยินดีและชื่นชมต่อน้ำใจของสาวชาวเมียนมาที่พอถูกรางวัลก็ไม่ลืมผู้ตกทุกข์ได้ยากและยังเดินหน้าช่วยเหลือผู้อื่นต่อขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ